สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการย่อยประกาศยำข่าวเสิร์ฟชาวชิปปิ้ง เป็นรายการที่ทีมงานของสมาคมช่วยกันย่อยกฎหมายประกาศของหน่วยงานภาครัฐและที่เกี่ยวข้อง จนได้ประเด็นสำคัญนำมาเสิร์ฟเพื่อนสมาชิก ครั้งนี้เป็นครั้งที่ หกสิบหก เป็นข่าวระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข่าวแรกนะคะ มาจากกรมการค้าต่างประเทศ เป็นประชาสัมพันธ์แจ้งให้ผู้ประกอบการทราบว่ากรมการค้าต่างประเทศนะคะ จะออกฟอร์ม ซี โอ ทั่วไป ซึ่งเป็นฟอร์มที่จะรับรองว่าสินค้าที่ส่งออกไปจากประเทศไทยนั้น เป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศไทย ซึ่งฟอร์มนี้จะไม่สามารถได้รับสิทธิประโยชน์ทางด้านศุลกากรจากประเทศผู้นำเข้านะคะ โดยฟอร์ม ซี โอ เนี่ยค่ะ ที่จะออกจากประเทศไทยตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมการค้าต่างประเทศจะเปลี่ยนพิกัดศุลกากรจาก เอช เอส Code สองศูนย์หนึ่งเจ็ด นะคะ มาเป็น สองศูนย์สองสอง แล้วก็ตั้งแต่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ผู้ประกอบการต้องยื่นขอฟอร์ม ซี โอ ทั่วไปผ่านระบบ ดี เอฟ ที Smart ซี โอ ข่าวที่สองนะคะ มาจากกระทรวงพาณิชย์ เป็นประกาศลงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเรื่องการนำเข้าข้าวโพดที่ใช้เป็นวัตถุดิบอาหารสัตว์เข้ามาในราชอาณาจักรตามความตกลงอาเซียน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แต่เป็นประกาศปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นการนำเข้าข้าวโพดที่ใช้สำหรับทำอาหารสัตว์ในประเภท หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าเก้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์ นะคะ รหัสสถิติ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ส่งตรงมาจากประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ เข้ามายังประเทศไทย ข้าวโพดที่นำเข้ามาจากอาเซียนอันนี้นะคะ จะได้สิทธิ์เสียค่าธรรมเนียมพิเศษในการนำเข้ามาในราชอาณาจักรในอัตราเมตริกตันละ ศูนย์ บาท โดยการจะได้รับอัตราเมตริกตันละ ศูนย์ บาทนี้นะคะ คือไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมพิเศษนั่นเอง ต้องมีเอกสารดังนี้นะคะ อันแรกเลยต้องมีหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าตามความตกลงอาติก้า ซึ่งจะเป็นเอกสารหรือเป็นแบบ self-cer อะไร หรือเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ตามความตกลงนั้นนะคะ แล้วก็มีข้อยกเว้นว่าหากนำเข้ามาโดยมีมูลค่า เอฟ โอ บี ไม่เกิน สองร้อย เหรียญสหรัฐก็ไม่จำเป็นต้องมีหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดนะคะ ซึ่งอันนี้ทุกท่านก็คงคุ้นเคยกันสำหรับผู้ที่ใช้เรื่องของอาติก้านะคะ หนังสือรับรองหรือเอกสารใดๆที่จะต้องมีอีกฉบับหนึ่งก็คือเป็นหนังสือที่แสดงว่าสินค้าที่นำเข้ามามีความปลอดภัยต่อชีวิตหรือสุขภาพของมนุษย์สัตว์พืชที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานอื่นนะคะ ของประเทศผู้ส่งออก ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจออกหนังสือรับรองดังกล่าว สำหรับเรื่องการนำเข้านะคะก็ยังมีข้อกำหนดแบ่งออกเป็น ประเภทของผู้นำเข้าอยู่สองกลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกเลยนำเข้ามาโดยองค์การคลังสินค้านะคะจะสามารถนำเข้ามาได้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยต้องมีการจัดทำแผนการจัดซื้อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ด้านการผลิตการตลาดภาวะราคาและความต้องการใช้เพื่อไม่ให้กระทบต่อราคาผลผลิตในประเทศ สำหรับผู้นำเข้าทั่วไปนะคะก็สามารถนำข้าวโพดที่มาใช้เป็นวัตถุดิบอาหารสัตว์ได้ แต่ต้องนำเข้ามาได้ในระหว่างวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้น แล้วก็ต้องปฏิบัติตามมาตรฐานควบคุมการนำเข้าตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นองค์การคลังสินค้าหรือผู้นำเข้าทั่วไปนะคะจะต้องนำเข้ามาทางด่านศุลกากรที่มีด่านตรวจพืชและด่านกักกันสัตว์หรือมีเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจของด่านดังกล่าวปฏิบัติงานอยู่ ข่าวที่สามนะคะมาจากกรมปศุสัตว์นะคะเป็นประกาศลงวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเรื่องการกำหนดรายการข้อมูลเอกสารและหลักฐานเพื่อการขอขึ้นทะเบียนวัตถุอันตราย พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในประกาศนี้ก็จะมีการกำหนดเอกสารหลักฐานที่จะใช้ในการขอขึ้นทะเบียนวัตถุอันตราย ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกรมปศุสัตว์นะคะตัวเอกสารหลักฐานมีหัวข้อใหญ่ๆอยู่เก้าข้อในแต่ละข้อก็จะมีข้อย่อยนะคะยกตัวอย่างเช่นในข้อที่หนึ่งเป็นข้อมูลของสารสำคัญก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปคุณสมบัติทางกายภาพทางเคมีนะคะหรือในข้อสี่เป็นเรื่องของการบรรจุเช่นขนาดบรรจุวัสดุที่ทำภาชนะบรรจุนะคะหรือในข้อหกเป็นตัวอย่างวัตถุอันตรายตัวอย่างภาชนะบรรจุ ซึ่ง เอกสารหรือหลักฐานพวกนี้ค่ะ กรมปศุสัตว์ก็ได้กำหนดว่าวัตถุดิบประเภทใดนะคะต้องทำตามต้องมีการส่งเอกสารในข้อใดบ้างนะคะในเก้าข้อ ท่านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขึ้นทะเบียนวัตถุอันตรายที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมปศุสัตว์ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะคะจากประกาศฉบับนี้ ข่าวที่สี่นะคะเป็นสินค้าที่ต้องเสียภาษีสรรพสามิตนะคะก็คือน้ำมันดีเซล มีอยู่สองเรื่องด้วยกันนะคะแต่เป็นสองเรื่องที่ใช้ตั้งแต่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป อันแรกเลยนะคะเป็นกฎกระทรวงการคลังนะคะเป็นเรื่องกำหนดพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิตของน้ำมันดีเซลนะคะฉบับที่ สิบแปด อันที่สองเป็นประกาศกรมสรรพสามิตเป็นเรื่องของการกำหนดรหัสสินค้าสรรพสามิตสำหรับระบบแลกเปลี่ยนข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ฉบับที่ สิบห้า ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับน้ำมันดีเซลสอดรับกับกฎกระทรวงที่ออกมานั่นเองนะคะ ข่าวสุดท้ายเป็นกรมศุลกากรนะคะเป็นประกาศกองพิกัดอัตราศุลกากรที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเรื่องตารางปัญหาและแนวทางแก้ไขการใช้หลักฐานการรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าภายใต้ความตกลงเขตการค้าเสรี อันนี้นะคะเป็นการนำเอาประกาศกองพิกัดเอามาแจ้งให้กับเพื่อนสมาชิกทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าท่านใดก็ตามที่มีประเด็นปัญหา ในการใช้ฟอร์มนะคะท่านสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ว่าปัญหาของท่านเนี่ยค่ะทางกรมศุลกากรเขามีแนวทางแก้ไขอย่างไรนะคะก็สามารถไปติดตามได้ที่ประกาศกองพิกัด ที่ เก้าทับสองห้าหกห้า นะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือย่อยประกาศยำข่าวสำหรับสัปดาห์นี้และพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณสำหรับการติดตาม